แล้วหนึ่งปีอะ
มันจะรอดไหมล่ะคุณไรอัน
รอดอยู่
ลองดูครับคุณเอาก่อนเลยนะ
พระคุณพ่อฟ้า พ่อนั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ผูกแขนกันแล้วเป็นเสี่ยวกันแล้ว
เสียงหาลองบ่ล่ะ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รักอายคุณ การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที ยามนี้หลั่งไหล ผมขอฝาก ไรอันเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ครับ ข่อยเป็นมาครับเลย อยู่สนามชกมวยเนี่ยนะ
ให้กำลังใจ
ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดนา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน
อย่าลืมกันเด้อในผูกแขนกันแล้ว ได้ผูกข้อต่อเสียงกันแล้วอย่าลืมกันเด้อ
ไม่ลืม
ขออยู่ คู่ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรืองามกว่าใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ ผมได้
ขอ องค์เท วา สถิตป่าไม้ใหญ่ คงให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดนา ตราบชั่วชีวา
ไม่ลืม
แฟนเพลง
โอ้ยดาบชั่วชีวา
สวัสดีสักเทียนเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ป้ามันดีเถอะมันมันเป็นเอามาอีกแต่ไอ้ที่พี่นานเนี่ยเอามาบ่ครับ
คู่จิ้นวะนี่
มีใครจะเอาไหมฮะ
วะ อ่ะนึกว่าคู่จิ้น
ผูกแขนกับผูกแนวดอกไม้ก็ได้ไหมคนเดียว
เอาตินึกว่าคู่จิ้นเพื่อสิขายที่สู้ติค่ะ
ใช่จะขายทิชชู่นะฮะช่วงนี้
เท่าไหร่ขายประมูลเท่าไหร่คะ
อะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเริ่มที่ บาทนึงกัน
เอามาขายถึงเถอะ
ฮะ
สู้ไปแต่งหน้าได้หกโมงแรงพอดี เจ้าจะมาขายอะไรบาทเดียวเขาแต่งหน้าตีบ่ายสามหกโมงแดงคนนี้หกทุ่มแล้ว
เอาห้าครับ อ่ะขึ้นมาสักหน่อยนึงนะเริ่มห้าบาทก็ได้อ่ะ
สบายใจหน่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องไรอันมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นะคะ